ค่ะ Pocky Day มีความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆวันนี้คะ
สวัสดีครับปีนี้ Pocky Day เราจัดเต็มนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับปีนี้อาจจะพิเศษกว่าทุกปีนิดนึงเนื่องจากว่าทุกปีเนี่ยส่วนใหญ่เราจะจัดงานที่ห้างนะครับคราวนี้เรามาจัดที่ตึกที่เราเป็นสำนักงานที่เราเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อประมาณสักครึ่งปีที่แล้วนะครับเราก็เลยถือโอกาสเฉลิมฉลองด้วยนะครับแล้วก็ผมว่าปีนี้เราจัดเต็มกว่าทุกทีเรามีทั้ง Pocky Shop เรามีทั้ง Pocky Cafe นะครับเรานำสินค้าที่เป็นรสชาติใหม่ หลายๆรสชาติเนี่ยยังไม่เคยออกงานที่ไหนนะครับก็มาออกที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับก็จัดเต็มที่ครับปีนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆแล้วก็ผู้บริโภคเมืองไทยนะครับก็จะชื่นชอบกับกิจกรรมที่เราจัดในปีนี้นะครับ
น้องซีนุนิวล่ะคะปีนี้ วันนี้เอาความพิเศษอะไรมาฝากแฟนๆมีร้องเพลงไม่ได้
โอ้วันนี้ก็เรียกว่ามาแชร์ความสุขมาแชร์ happiness กับแฟนๆครับมาร้องเพลงมาเล่นกิจกรรม แล้วก็มาแบ่งปันความสุขด้วยป๊อกกี้ครับใช่เรามีแบบป๊อกกี้ เรียกว่า มาแชร์ต่อความอร่อยของป๊อกกี้ให้คนได้รู้
หลักๆก็มาแชร์ความสุขซึ่งกันและกันครับผมเพราะว่าวันนี้เราร้องหลายเพลงเลย แล้วก็เหมือนแบบว่าพูดคุยกันแบบว่าเป็นสไตล์เราทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย ครับผมก็มีความสุขครับขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุนซีนุนิวแล้วก็ป๊อกกี้ด้วย
พี่ปุ๋ยคะปีนี้เหมือนเห็นมีรสชาติใหม่ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างมีรสชาติอะไรบ้างคะ
โอ้ปีนี้หลายรสเลยครับก็ รสแรกก็คือป๊อกกี้นมนะครับจริงๆป๊อกกี้นมเนี่ยเราเคยเอาออกสู่ตลาดเมืองไทยมา ครั้งหนึ่งนานมากแล้วนะครับแล้วเราก็เอาออกไปจากลายการผลิตนะครับแล้วก็ด้วยกระแสเรียกร้องของผู้บริโภคบอกว่าทำไมป๊อกกี้นมหายไปนะครับปีนี้เราก็เลยเอาป๊อกกี้นมกลับมาแล้วก็เราทำมากไปกว่านั้นคือใช้เป็นฮอกไกโดมิลค์ด้วยนะครับซึ่งมีแคลเซียมสูงนะครับก็จะต่อโจทย์ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของความอร่อยความ rich ของนมแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับรสที่สองก็เป็นรสไทยๆนะครับรสทุเรียนซึ่งจริงๆแล้วตั้งใจจะทำรสนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็ประจวบกับตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาเยอะด้วยนะครับทุเรียนเนี่ยปกติไม่ใช่เฉพาะผู้บริโภคเมืองไทยที่ชื่นชอบแต่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจีนมาเลเซียสิงคโปร์ต่างคนต่างชื่นชอบนะครับเราก็เลยถือโอกาสช่วงปลายปีเนี้ยที่เป็นหน้าท่องเที่ยวด้วยนะครับเอารสนี้ กลับมาไม่ใช่กลับมาครับเพิ่งออกสู่ตลาดเมืองไทยเป็นครั้งแรก นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีอีกนิดๆหน่อยๆนะครับมี Pocky ดี ไอ วาย Set นะครับ ก็เพิ่งออกสู่ตลาดปีนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเซตที่เป็น ดี ไอ วาย นะครับใช้ป๊อกกี้กับอัลฟี่มาผสมแล้วก็ตกแต่งเองให้เป็นต้นคริสต์มาสนะครับมีโมเข้ามาให้อยู่ในแพ็คก็ผมว่าน้องๆน่าจะชื่นชอบกันเพราะว่าเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับก็ยังมีอีกอื่นๆอีกมากมายนะครับเอาเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ
อย่างพี่ซีและนุนิวชอบรสไหนพิเศษมีได้ลองชิมรสใหม่บ้างยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
ผมชอบทุเรียน
ชอบ ใช่ผมชอบทุเรียนมากเลยครับจริงๆก็ชอบทุกรสนั่นแหละครับเพราะว่าอร่อยมากทุกรสแต่ว่าช่วงนี้ชอบทุเรียนเป็นพิเศษครับเพราะเพิ่งออกใหม่แล้วก็ปกติชอบทานทุเรียนอยู่แล้วด้วยครับยิ่งแบบกลิ่นแรงๆเท่าไหร่ก็ยิ่งชอบและนี้คือป๊อกกี้คือแบบทานเข้าไปปุ๊บกลิ่นทุเรียนชัดมากแล้วรสชาติก็อร่อยมากด้วยครับเลยชอบมากเลย
พี่ซีอะคะ
ฮะครับก็ผมชอบรสกล้วยครับรสกล้วยรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าตรงตัวแท่งมันเป็นแบบช็อกโกแลตด้วยครับผมแล้วก็เป็นรสชาติกล้วยแล้วมันแบบอร่อยมันกลมกล่อม แต่ปกติก็คลาสสิกก็กินฮะช็อกโกแลตแบบว่าสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยอร่อย
ผู้บริหารหลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากแฟนๆอีกเมื่อไหร่คะ
โอ้มีอีกแน่นอนนะครับก็ผมว่าในแผนของเราเนี่ยอาจจะยังบอกไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่อยากให้ทุกๆคนติดตามทางช่องทางการสื่อสารของเรานะครับหลักๆก็จะเป็นเอ่อ Facebook ไอ จี หรือว่า X นะครับเอ่อแล้วก็เว็บเพจของเรานะครับเอ่อรับรองได้ว่ามีกิจกรรมดีๆในลักษณะแบบนี้นะครับรวมถึงสินค้าใหม่ๆรสชาติใหม่ๆมาออกสู่ตลาดเมืองไทยอย่างแน่นอนครับก็ฝากป๊อกกี้ด้วยครับ
พี่ซีนุนิวค่ะฝากกิจกรรมดีๆในวันนี้หน่อยค่ะหลังจากนี้จะได้เจอกันอีกไหมนะ
อืมครับผมก็ฝากติดตามกิจกรรมของระหว่างป๊อกกี้กับซีนุนิวด้วยครับว่าหลังจากนี้เราจะได้ทำอะไรกันบ้างครับแต่ว่ามีแน่นอนก็อยากหวังว่าจะได้อยู่กับป๊อกกี้ไปอีกยาวๆเลยครับ
อืม
เย้ ฝากค่ะ
ฝากด้วยฝากด้วยครับผมหวังว่าจะได้อยู่ไป
<laughs>
ไปอีกยาวๆครับผมก็ฝากอ่าอีเวนต์ป๊อกกี้ที่นี่ด้วยครับผมก็สามารถมาลอง
เออ
ดี ไอ วาย ได้หรือว่าป๊อกกี้คาเฟ่ได้นะมาถ่ายรูปก็ได้ครับผม
คุณเกดมีเสริมอะไรไหมคะ
ก็ขอบคุณนะคะคุณซีคุณนี้นิวนะคะที่ได้มาเป็นกูลิโกะ friend กับเรานะคะ ก็มาร่วมกับพี่ๆนักข่าวทุกคนกิจกรรมดีๆ ก็ติดตามกันต่อไปนะคะสนับสนุนของพี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวขออินเสิร์ตหน่อยนะคะ